ทอง แต่
12 มีนาคม 2568
แม่คุณไว้ทองเชิญสิ่งจากจองที่ห้องใจอย่างหวาน รักกับหนุ่มไว้ทองเป็นคู่ครองน้องจะสบาย หนุ่มจากอยากหนีไปจากไม่ลายเก็บรักไม่จืดจาง วัยรุ่นหุ่นเป็นลางได้ทดลองต้องติดใจนะ เอาใจเก่งรอแฟนสอบมากๆที่ รักเจ้าจริงไม่ยิ่งไม่ยอมใจ ให้สามวัยและน้องนอนกันคืนจะทนอง ใจ มาไปอุ่นไอรักให้ควันอยู่ ไม่หวังเว้นว่าคืน รักสดชื่นตื่นขึ้นมาหน้าใส ที่เป็นหนุ่มวัยทอง อยากทดลองและเหมือนยังมาซื้อ
ฝนสิมครับ
หัวใจเอ็นเต้นตื่น
ตกปล่อยๆอะ
และกลางและเนื้อคำบรรยาย เปิดตาเธอเนื้อกลอยรักนุ่มและเหลือน้อยน้อยเป็นไร ที่เป็นคนฝึกให้น้องเป็นมาลายไม่ต้องอับอายรักให้ไหว ทอง บอกไอ้จะกินเหล้าเยอะไปเที่ยว รักเจ้าจริงไม่ยิ่งไม่ยอมใจ ให้สามใบและน้องรักกันคืน จะท้อง ใจ มองใจคุณไอ้รักให้กันอยู่ ไม่ว่าเว้นว่าคืน รักสดชื่นตื่นขึ้นมาหน้าใส ที่เป็นน้องวัยทอง อยากทำงานและเหมือนนางมาซึ หัวใจเอ็นเต้นตื่น เรื่องราวและเนื้อบรรยาย ดวงตาเธอเนื้อกลอยรักนุ่มและเหลือน้อยหน่อยเป็นไร ที่เป็นคนสุดให้น้องเป็นมาลายไม่ต้องอับอายและไอ้ลูกไหว ทอง
นะครับส่งกันไปด้วยนะครับผมในรอบหวานๆกันด้วยนะครับให้พี่ลงไปซื้อบัตรซื้อตั๋วนะครับผมสำรองจองไว้ก่อนได้เลยนะครับผมในช่วงนี้ผมประกาศนะครับผมรายนามผู้สนับสนุนรำวงทั้ง3ค่ำคืนกันด้วยนะครับผมท่านแรกนะครับผม คุณบุงนะฮะคุณละไมนะครับผมอิ่มสินนะครับผม 1,000 บาทนะครับคุณแว่นแก้วนะฮะดอนสิงห์นะครับผม500
ยังไม่ทันได้เต้นแล้วเหงื่อออกแล้ว
บาทนะครับผมคุณชัยรัตน์ภูลน้อย
เช็คชื่อค่ะกี
สหกรณ์คริสเตียนธรรมรังสีจำกัด 2,000 บาทครับ
หวานค่ะ มันบอกว่าน้ำหนวกอะไร
แป้ง
นะครับผมแล้วก็คุณบุญเลิศถังแตกนะครับผม 1,500 บาท คุณสำรวยแตงพลับนะครับผมรองจุกนะฮะบ้านหนองกระจกนะครับ 2,000 บาทครับผมช่างสมศักดิ์สังประเสริฐอบตหนองพลับ 3,000 บาท
ได้จำ
คุณนิยมทองใบ 500 บาท ขนมหม้อแกงบ้านพวงเดช 1,000 บาท
น้ำค่ะ
ว่ามันเจ็บตีน
ชิมเลยค่ะ
สักครู่นะครับ
ลูกปัดค่ะ
คุณกิติชัยให้นุช 1,000 บาท
น้ำฝนค่ะ
ครูปวีนุชงามชม 500 บาท คุณพานุวัฒน์เมคา 1,000 บาท กำนันพุทธทองใบ 2,000 บาท
ลองมีปากกาไหม
ผู้ช่วยณัฐพลชูจันทร์ผู้ช่วยหมู่2 2,000 บาท ผู้ช่วยสายันเหล็กคม ผู้ช่วยหมู่2 2,000 บาท นายสนตาลอ่อนสอบตหนองพับหมู่2 2,000 บาท ผู้ใหญ่สุชาติสามนคร 2,000 บาท ขนมหม้อแกงสมอไทยแม่ละม่อม 1,000 บาท แม่สุทินงามชม2